อะไรอะแม่ หนูงงไปหมดแล้ว เหตุเพราะลอยกระทงเมื่อคืน แม่แพทได้โพสต์ ไอ จี Story ไปลอยกระทงเมื่อคืน พร้อมหนุ่มคนใหม่ของแม่ เอ๊ะ ใช่หรือเปล่า เพราะภาพเมื่อคืนมันได้หายไปจาก ไอ จี แม่แล้วจ้า แต่ก็ยังมีมือดีแคปทันนะแม่ ไม่รู้เพราะเหตุใดจึงลบ แต่ ไอ จี Story ของหนุ่มตำรวจยังมีรูปแม่อยู่นะ เอ๊ะ ยังไง ลบเพราะดราม่าหรือลบเพราะหนุ่มตำรวจนะ แต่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  เช้านี้แม่แพทได้โพสต์รูป สุดแซ่บพร้อมทั้งแคปชั่นแสบๆคันๆว่า สรุป โสดนะ แฮชแท็กจีบได้ แฮชแท็กเปิดแล้วปิดเลย อุ๊ย สงสัยไม่ทันแล้วจ้า เพราะชาวเน็ตบ้านเราคงไปส่องผู้ใหม่แม่กันให้รื่มแล้วอะจ้า ใดๆ ถ้าหัวใจแม่ชุ่มฉ่ำ ชาวเราก็ยินดีด้วยนะ แต่แม่มีข่าวจิ้นกับใคร ก็มักจะมีข่าวคนจริงของแม่เสมอเลยเนาะ ว่าแต่ผู้ใหม่แม่แอบแซบอยู่นะ ดีกรีไม่ธรรมดาเลยอะจ้า เอาไว้ยังไงแล้วจะมาบอกกันอีกทีนะคะ ถ้าหากว่ามีข่าวใหม่ๆ หลุดออกมาจากปากแม่ หรือว่าแม่เผลอโพสต์อะไรออกไป วันนี้เราเผือกกันเบาๆกันเนาะ เดี๋ยววันหน้าเราค่อยมาว่ากันใหม่จ้า ไปแล้ว บ๊ายบาย